ชาชน ที่ได้ให้ความร่วมมือมาตลอดนะครับพรุ่งนี้เราจะเป็นวันแรกที่เราจะเข้าสู่มาตรการผ่อนปรนระยะที่2นะครับซึ่งก็ วันนี้มี0 2ตัวครับ58ประทานโทษครับ56คนของผู้ที่เสียชีวิตก็ยังเป็นตัวเลขเดิมนะครับส่วนผู้ป่วยที่หายแล้วนะครับ 2,855 เพิ่มขึ้น1รายนะครับแล้วก็รวมทำให้ ยอดยืนยันสะสมอยู่ที่ 3,025 ครับก็ ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เหลือเพียงแค่114รายนะครับ อยากจะให้ไปดูนะครับในช่วงของกราฟที่ว่านี่นะครับศูนย์เป็นวันที่2นี้นะครับก็อยากจะให้อยู่กับเรานานๆหรืออย่างน้อยก็เป็นตัวเลขเดียวนะครับโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ซึ่งจะเป็นวันที่เราจะเปิด กิจการกิจกรรมต่างๆอีกมากมายนะครับไปดูในกราฟอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งจะเห็น เรื่องของวันที่เราผ่านความทุกข์มาด้วยกันก็คือ188รายในการรายงานวันเดียวที่วันที่22มีนาคม มีนาเมษาแล้วก็เข้าสู่พฤษภานะครับเกือบ2เดือนนี้นะครับทำให้ยอดที่สูงๆในวันนั้นลงมาต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะครับแล้วมาแตะที่ศูนย์อยู่2ที ในเมื่อวานก่อนนะครับแล้วก็มาวันนี้นะครับก็ทำให้ต้องขอบพระคุณกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับที่ได้ร่วมมือกันเราทำคนเดียวไม่ได้เราต้องทำกันทั้งประเทศแล้วทำเพียงแค่ ครึ่งค่อนประเทศก็ไม่ได้ต้อง 90 ถึง 100% นี่คือพลังของ ชัยชนะของคนไทยนะครับต่อโรคร้ายที่ กำลังระบาดไปทั่วโลกนะครับแต่เราก็ได้ประสบความสำเร็จกันในศูนย์ตัวที่2วันนี้นะครับแต่เรายังต้องทำต่อนะครับ มาดูครับในการกระจายของทั้งประเทศนะครับตอนนี้ จังหวัดที่ไม่มีรายงานใน 28 วันที่ผ่านมาเหลืออยู่ 18 จังหวัดนะครับแล้วก็ไม่มีรายงานในช่วง 28 วันที่ผ่านมาอ๋อทานโทษครับอันแรกมีรายงานนะครับ 18 จังหวัดไม่มีรายงาน 28 วันที่ผ่านมา 50 จังหวัดแล้วก็ 9 จังหวัดยังคงเดิมอยู่อย่างเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็สูงสุดก็ยังเป็นกรุงเทพมหานครในจำนวนแล้วก็สูงสุดคือภูเก็ตในอัตราต่อแสนประชากรนะครับ ไปดูครับปัจจัยเสี่ยงที่ เราจะต้องเฝ้าระวังข้อมูลชุดต่างๆเหล่านี้ผมต้องให้ประชาชนทุกท่านนะครับคนไทยทุกท่านต้องได้รับทราบนะครับว่าจะต้องระมัดระวังกันตรงไหนนะครับสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้านะครับ รวมแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็นอันดับที่1อยู่จะเห็นยอดตัวเลขขวามือที่วงไว้นะครับ3อันดับแรกคืออันนี้อันดับที่2คือศูนย์กักกันและผู้ต้องกักนะครับอยู่ที่65แล้วก็ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนอยู่ที่48ซึ่งตอนนี้ ข้อที่3นี้ตอนนี้ก็ยังทำกันอยู่นะครับอย่างที่เมื่อวานนี้ได้นำเรียนว่าความสำคัญของอสม.สามารถที่จะค้นหาเชิงรุกแล้วก็เอามา รับการรักษาได้เพราะว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยอยู่ในวัยทำงานและไม่มีอาการนะครับนี่คือสิ่งเหลืออาการน้อยๆเนี่ยที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทการจะตกอย่างที่ว่านะครับยังต้องว่ากันอย่างนี้เช่นเดียวกันกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในข้อที่5คือไปในสถานที่ชุมชนตลาดนัดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ 10 ถึง 16 มีรายงาน1ราย ก่อนหน้านั้นก็รายงานอีก1รายเพราะฉะนั้นข้อที่5ข้อที่6นะครับก็คืออาชีพเสี่ยงที่ทำงานในสถานที่แออัดอาทิตย์ที่แล้วยังมีอยู่3รายเพราะฉะนั้นรวมแล้วตรงนี้คือ4รายบวกกับข้างบน1รายนะในข้อที่1คือ5รายรวมแล้วเป็น9รายที่ว่านี้ก็คือ ยังอยู่ในประเทศไทยเรานะครับแล้วก็ค้นหาเชิงรุกอีก1นะครับเป็น10นะครับก็ซึ่งตรงนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แสดงเห็นว่ายังมีผู้ที่ติดเชื้ออยู่แต่ว่าไม่แสดงอาการนะครับอยู่วนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวเราแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับแต่สิ่งที่เราไป พบท่านแล้วเอามารับการรักษาตรงนี้ก็เป็นทั้งจากกระบวนการของทาง กระทรวงสาธารณสุขที่รุกไปหาท่านก็มีอีกทางหนึ่งคือถ้าท่านเองนะครับมีโอกาสก็ต้องเข้ามาหาเราถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับต่างคนต่างช่วยกันนะครับเราจะได้ผ่านพ้นกันไป สถานการณ์ของโลกครับ 4,628,356 เป็นตัวเลขเมื่อ 10 นาฬิกาวันนี้นะครับบวกเพิ่มขึ้นมาวันเดียวเป็นแสนเลยนะครับแสนกับอีก 2,000 นะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแตะที่ 300,000 ไปแล้วนะครับวันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 5,274 นะครับเสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นมาวันเดียวอีกครึ่งหมื่นนะครับ แล้วก็ ประเทศที่มีอัตราการตายสูงสุดก็ยังเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ 1,595 บราซิลเป็นอันดับ 2 963 แล้วก็สหราชอาณาจักร 384 นะครับแล้วก็รายใหม่ของประเทศก็ยังของโลกก็ยังเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ 26,692 วันเดียวนะครับ 20,000 กว่าเลยนะครับแล้วก็บราซิลที่ 17,000 กว่านะครับแล้วรัสเซียอีก 10,000 กับอีก 500 เศษๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับมาดูทางเอเชียแล้วบ้างมีอินเดียที่เยอะนะครับ รวมสะสมไปแล้ว 80,000 กว่านะครับเจอเมื่อวานนี้เคสใหม่ 3,700 นะครับแล้วก็ปากีสถานก็ประเทศก็ติดกับอินเดียเนี่ยนะครับก็ 38,000 ใหม่นี่ 3,000 กว่าพอๆกันเลยนะครับไทยเราตกไปอยู่ที่อันดับที่ 69 เมื่อวาน 68 นะครับ ก็ เป็นรายงานของสถานการณ์โลกไปนะครับมาดูใน ตารางที่ 2 อันนี้ก็จะเป็น ท็อป 50 นะครับก็จะเห็นว่าใน 50 อันดับนี้มีอะไรบ้างครับสิงคโปร์อยู่ที่ 27 นะครับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 793 นะครับแล้วก็บังคลาเทศเพิ่มขึ้นอีก 1,202 นะครับอันนี้ขึ้นพรวดเลยฮะเกินพัน แล้วก็อินโดนีเซียอีก490นะครับ ญี่ปุ่นอยู่ที่83ก็ยังเยอะอยู่นะครับเป็นเลข2หลักที่เกือบเกือบร้อยไปแล้วนะครับฟิลิปปินส์อีก215และเกาหลีใต้ที่เราติดตามตัวเลขเขาที่มีการ กังวลว่าจะเข้าสู่ การระบาดระลอกที่2นะครับอยู่ที่19ครับเมื่อวานนี้ แล้วก็มาดูอันดับของกลุ่มอาเซียนและเอเชียนะครับอินเดียก็ยังเป็นอันดับที่1นะครับตามด้วยปากีสถานสิงคโปร์บังคลาเทศอินโดนีเซียญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เกาหลีมาเลเซียและไทยนะครับ ก็มาดูข่าวต่างประเทศบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร กาตาร์ครับบังคับให้สวมหน้ากากอนามัยออก จากบ้านนะครับเมื่อออกจากบ้าน ฝ่าฝืนปรับสูงสุดถึง 1.6 ประทานโทษ 1.76 ล้านบาทโอ้โหสูงมากเลยทีนะ ก็ทางคณะรัฐมนตรีของประเทศกาตาร์ประกาศให้มีการสวมหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งจำเป็นเมื่อต้องออกจากบ้านไม่ว่าด้วยเหตุผลใดยกเว้นอย่างเดียวคือขับรถ แล้วก็ ขับรถยนต์เพียงคนเดียวเพียงลำพังนะฮะอันนั้นคือได้นะครับเขาบอกว่าโทษเขาเป็นยังไงครับ ก็ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกสูงสุด3ปีปรับสูงสุด ประมาณที่ว่าเนี่ย 1.76 ล้านบาทเนี่ยนะครับซึ่งเพราะว่าเขามียอดตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น 1,733 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมซึ่งทุบสถิติสูงสุดรายวันเลยนะครับ เกาหลีใต้ล่ะครับเป็นยังไงบ้างก็เขา พบว่าสายการบินโคเรียนแอร์นะครับซึ่งเป็นสายการบินที่ใหญ่ที่สุดกำหนดให้ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัยระหว่างบินภายในประเทศโดยจะเริ่มขึ้นภายในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็กำลังพิจารณาออกระเบียบเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยในเส้นทางบินระหว่างประเทศด้วยนะครับพูดง่ายๆคือต้องตลอดเวลาแหละนะครับแล้วก็ตอนนี้เราเองก็คนไทยเราโดยส่วนใหญ่ก็ใส่กันตลอดนะครับวันไหนผมไม่ได้ใส่มาแล้วเดินเข้าไปลืมนะครับไว้อยู่ในรถหรือว่าลืมไว้อยู่ที่ทำงานระหว่างเดินไปเนี่ยโอ้โหรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยนะครับในเรื่องของการไม่มีหน้ากากอนามัยตอนนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอวัยวะหนึ่งของเราไปเลยนะครับไปไหนมาไหนต้องพกไว้ตลอดนะครับ เกาหลีใต้ข่าวเกาหลีใต้ต่อครับเรื่องของเผยเคสที่อิแทวอนยังไม่หยุดล่าสุดพุ่งขึ้นเป็น161รายนะครับจำได้นะครับเพราะว่ามีผู้ชายหนึ่งคนไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวอิแทวอนนะครับ ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้เองนะครับมาถึงวันนี้คือ16วันเพิ่มขึ้นไปแล้ว161รายนะครับ ก็เพิ่มขึ้น อีก9รายนะครับรวมเป็นตรงนี้ทำให้ยอดรวมของเขาเข้าไปที่ 1,037 รายนะครับแล้วต้องสอบสวนแบบไม่ระบุตัวตนนะครับขึ้นไปถึง 46,000 รายโดยล่าสุดพบผู้ติดเชื้อ 5 รายที่ติดเชื้อจากการไปเที่ยวคาราโอเกะในย่านฮงแดทางตะวันตกของกรุงโซลซึ่งผู้ติดเชื้อเคสจากอิแทวอนไปเที่ยวมานี่คือสิ่งที่ ตอกย้ำความ รู้สึกร่วมของเราจำได้นะครับของเราก็สถานที่บันเทิงแถว ทองหล่อก็ถูกพูดถึงในช่วงเวลาหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับอันนี้ก็เขาก็มาเจอที่ทางเกาหลีใต้ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่เราเคยร่วมกันมาอย่างนี้นะครับ ไปดูครับในเรื่องของสถานการณ์การนำคนไทยที่ตกค้างกลับประเทศไทยนะครับ วันที่ 16 กลับมา 2 เที่ยวบินนะครับจากสหรัฐอเมริกาผ่านมาทางเกาหลีใต้นะครับ204 คนนะครับแล้วก็อีกเที่ยวบินหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ187 คนพรุ่งนี้ก็จะเป็นมาลดีฟนะครับแล้วก็แคนาดานะครับผ่านมาทางญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียผ่านมาทางมุมไบนะครับ80 คนนะครับ ส่วนอื่นๆใน 1 สัปดาห์ข้างหน้าโดยประมาณนี้เป็นยังไงบ้างนะครับวันที่ 18 19 นะครับ18 เป็นสหราชอาณาจักรนะครับสิงคโปร์19 เป็น สหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่น ฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์20 มี 3 เที่ยวบินนะครับจากรัสเซียอาร์เจนตินานะครับแล้วก็อินเดียอาร์เจนตินานี้ก็จะเป็นน้องๆทั้งหลายที่ผมเคยกล่าวนำไปนะครับที่เขา รอกลับมาแล้วก็ได้ รับการช่วยเหลือจากทางสถานทูตนะครับมี อาหารถุงยังชีพไปให้เขาก็ดีใจนะครับวันนี้ได้กลับมาหาคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับเอาประทานโทษ20นะครับจะได้กลับมาหาคุณพ่อคุณแม่นะครับ21นะครับจีนนะครับออสเตรเลียแล้วก็เวียดนามแล้วก็22สหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้กาตาร์นะครับแล้วก็ทาง23เยอรมนี อินโดนีเซียและบังคลาเทศนะครับ ทางด้านรอบๆเขตชายแดนเราก็ยังมีภาระของคนที่อยากจะกลับเข้ามาอยู่นะครับเมียนมา14มาเลเซีย273สปป.ลาว15แล้วก็กัมพูชา6นะครับดูมาเลเซียก็จะเป็นยอดลดลงจาก400เป็น300เป็น200แล้วตอนนี้นะครับครับก็ทุกคนอยากจะกลับมายังประเทศไทยเรานะครับเพราะพี่น้องคนไทยทั้งสิ้นก็ขอทุกท่านได้ช่วยกันดูแลพวกเขาด้วยนะครับแล้วก็เป็นยอดสะสมนะครับตอนนี้ผู้เข้ากักกันสะสมรวมถึง 19,428 คนนะครับยังกักอยู่ในปัจจุบันนี้ 9,527 นะครับแล้วกลับบ้านไปแล้ว 9,900 กว่าคนนะครับก็คือ